Chegou a hora,
สุ่มห้อง ร้องเพลง
solta o som.
EP ที่ 2 กดใจด้วยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องฝ่าย กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยพี่ผู้ชายร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อเอาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
โชบาเบมาแล้ว
โมยาโยมาซัน
เออ โหล
เราร้องเพลงไม่เป็นว่ะเออ
ถ้าพี่ไม่ร้องพี่ก็ค้างเลยจ้ะ
อะ อย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็ร้องดิพี่เสื้อสีส้มๆพี่แดงๆอ่ะ
อ๋อ
เออเพลงอะ
ได้เหรอได้เหรอ
ร้องเลย
อ่าอ่า ชอบที่เธอเป็นเธอชอบทุกการกระทำชอบตอนเธอมากอดกันชอบเวลาเธอเอ่ยคำชอบว่าชอบเธอไม่คิดจะเปลี่ยนใจ ชอบเธอนะ ไม่คิดจะไปไหนเรายกให้เป็นที่หนึ่งอยากห่างไกลพากันหนึ่งหายอยากทำหน้าบึ้งหวังว่าสักวันคงได้เจอเรายกให้แกเป็นที่หนึ่ง อย่างห่างไกลพากันหนึ่งหายอย่าทำหน้าบึ้งหวังว่าสักวันคงได้เจอกัน
เชฟ
เฮ้ย เอ็งร้องอย่างนี้เอ็งมาเป็นผัวเราเถอะ
ไม่ได้เขาต้องเป็นผัวเราเธอไม่เกี่ยว
โอ้โห
เอ้ยเราพูดเล่นเราพูดเล่น
เธอเงียบไปเลย